สวัสดีครับเดี๋ยวครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้พามาพบกับ Mu X Phantom Collection นะครับผม
ใช่ค่ะ เป็น MU-X ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ
ก็คือเป็นรุ่นแบบ Limited
ใช่ค่ะ เป็นรุ่น limited ลงวันนี้แล้วก็มีมาให้ทุกท่านดูวันนี้เลยค่ะ
ใช่ สำหรับลูกค้าที่ชอบอะไรที่แบบว่าเป็น Limited แล้วก็ Collection พิเศษ
ใช่ เป็น ใช่ค่ะ ก็คือเป็นคอลเลกชันที่แบบแปลกใหม่ แล้วก็เพิ่งเข้ามาใหม่ในส่วนของอีซูซุด้วยนะคะ
คือเวลาใช้เนี่ยจะได้ความรู้สึกที่แบบว่ามันพิเศษนะครับเนม
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันจะไม่เหมือนรุ่นปกติ ไม่เหมือนรุ่นปกติตรงไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะ
เดี๋ยวเราจะแบบว่าแยกเป็นข้อๆให้เลยนะคะ ว่ามีอะไรแปลกใหม่ไปบ้างนะคะ
เดี๋ยวเรามาพบกับนี่เลยสุดหล่อของเรา Phantom Collection นะอันนี้ก็คือสีใหม่ด้วยนะ เอาใจแบบคนที่ชอบเทาแลมโบ
ใช่ค่ะสำหรับใครนะคะที่แบบติดใจในสายกระบะทอแลมโบของ
นะครับ
Isuzu นะ วันนี้เราก็จะมีในส่วนของ Mu-X มาให้แล้วนะคะ
ใช่ อันนี้คือ มีแบบว่าตามคำเรียกร้องเลยนะฮะคือสีเทาแลมโบตอนนี้ฮิตมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกสีหนึ่งสีอะไรครับ
สีขาวมุกค่ะ ก็คือจะเป็นสียอดฮิตที่ขายดีในส่วนของ
ขาวมุก
Ultimate อยู่แล้วนะคะ ในส่วนของ Isuzu Mu-X ใช่
เดี๋ยวเรามาบอกว่ามีในรุ่นไหนบ้าง
ได้ค่ะพี่เต๋า
นะครับสำหรับรุ่น Phantom Collection เนี่ยก็จะมาในรุ่นของ Ultimate ขึ้นไปนะฮะก็จะมีในส่วนของเครื่อง 1,900 และ 3,000 4 Wheel เราก็มี
ใช่ค่ะ เราก็จะมีมาให้ในส่วนของตัวท็อปสุดของ
นะฮะ
All New Mu X ค่ะ
ใช่แล้วก็ถามว่า เพิ่มไม่แพงนะเพียงแค่
ใช่ค่ะ
12,000 ใช่
12,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ใครที่ดูอยู่เล้งอยู่ตอนนี้นะรถครอบครัวนะครับผม7ที่นั่ง MU-X ของเรารุ่นพิเศษ Collection ตัวนี้ก็คือมาในพร้อมเขาเรียกว่า
มา
ออปชั่นที่แบบว่าแปลก
ใช่ค่ะมาพร้อมออปชั่นความแปลกใหม่ที่แบบมาในคุมโทนสีดำนะคะ เขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรคะพี่เต๋า
ก็คือจริงๆแล้ว Phantom เนี่ยคือมันก็จะได้อารมณ์ที่มันแบบว่าออกแนว
<laughs>
dark dark หน่อย
ใช่ค่ะ
ออกแนวแบบดำนิดๆเพราะว่ามันแบบ สปอร์ต
Ghost Black ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าเลยนะฮะเริ่มต้นจากด้านหน้าเลย
เริ่มตั้งแต่จุดแรกเลย จุดแรกนะคะมีอะไรแตกต่างจากตัว Ultimate บ้างคะ
จุดแรกเลยนะเด่นๆเลยตรงนี้ นะก็คือกระจังหน้า อันนี้คือเป็นรมดำ จะให้ความพรีเมียมแล้วก็ดู มีการแต่ง เข้าไปนะฮะก็คือสวยแบบนี้เลย
ค่ะ อันนี้นะคะใครที่แบบว่าอยากเข้ามาดูรถนะคะ
แต่รูปทรงเหมือนเดิม
สามารถเข้ามาที่ได้ที่ Isuzu Auto Center นนทบุรีนะคะ เรามีรถตัวจริงให้ดูแล้วนะคะวันนี้
ให้ดูแล้ว มาสัมผัสตัวจริงได้เลยนะครับอันนี้ก็คือสีเทาแลมโบนะ
ใช่ค่ะ
ขาวมุกก็มีอันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,506,000 บาทนะครับผม
ค่ะ
ถ้าใครชอบเครื่อง 1,900 หรือ 3,000 ก็มีทั้งสองเครื่องนะฮะเครื่องยนต์
ใช่ค่ะ ใครที่เป็นสาวกทอเรมโบเนี่ยเห็นในกลุ่มอะเยอะมากในกลุ่ม
4 wheel
MU-X เนี่ยนะคะเราก็จัดมาให้แล้ว
ล้อแม็ก อันนี้ก็คือจะเป็นแม็ก20 นิ้วนะครับผมก็เขาเรียกว่าเป็นรมดำแบบนี้ Gloss Black
Ghost Black แบบนี้เลยนะคะ
Gloss Black ชื่อเท่มากนะครับก็จะได้อารมณ์แบบว่าสปอร์ต แบบนี้นะครับ Phantom นี่ เดี๋ยวเรามาดูภายใน ก็จะมาในคอนเซปต์ของเขาเลยคือดำนะครับ
ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นในส่วนของภายในนะคะ Phantom Collection ก็คือเป็นคอลเลคชันใหม่ล่าสุดของ All New MU-X ค่ะ
นี่ คอนเซปต์ของ Phantom Collection ก็คือจะเป็น เน้นในเรื่องของดำสีดำนะฮะเบาะหนังก็จะเป็นเบาะหนังดำแบบนี้แล้วก็นวัตกรรม Coolmax ยังเหมือนเดิมนะครับไม่เก็บความร้อนนานขึ้นมาเปิดแอร์แป๊บเดียวก็คือเย็นนะฮะแล้วก็ในส่วนของชุดตกแต่งนะฮะก็จะเป็นแบบเส้นสายพวกนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าก็จะเป็นดำใช่ใช่แต่ออปชั่นหลักๆก็ยังเหมือนเดิมนะครับของรุ่น
ดำล้วนเลยก็คือดำสนิทเลยนะคะภายใน Ultimate ใช่ค่ะ
Ultimate ก็ยังมีพวก
Air
แอร์ดาร์อะไรพวกนี้ใหญ่ๆนะฮะแล้วก็ คือจะมีไฟตรงข้างรถ
ไฟ Daylight
ไฟ ambient light พวกนี้ก็ยังมีอยู่นะครับออปชั่นหลักๆเหมือนเดิมนะครับแต่คือได้ในส่วนของสี ก็คือเป็นรุ่นพิเศษคอลเลกชันใครที่แบบว่าชอบคำว่าพิเศษในเรื่องของ คอลเลกชัน
แต่เราได้ข่าวว่า
เป็น แฟนคลับอีซูซุอยู่แล้วชอบแบบว่ารุ่นแบบ
เป็นรุ่น limited ใช่แล้วเหมือนได้ข่าวว่าจะมีลูกค้าสนใจเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่เพราะว่าเวลาขับเนี่ยเวลาไปจอดอะไรอย่างเงี้ยนะไปจอดเทียบกันมันจะรู้เลยว่าเฮ้ยรุ่นนี้รุ่นพิเศษจะดูแบบมีความเท่ขึ้นไปอีก
ใช่เป็น รุ่นพิเศษใหม่ล่าสุดใช่ค่ะ
นะครับเพิ่มแค่
12,000 บาทเท่านั้น
12,000 นะครับสี2สีเท่านั้นมีสีเทาแลมโบกับขาวมุก
แล้วก็สีขาวมุกแต่ว่า Ultimate ตัวปกติเราก็ยังมีให้ชมอยู่แล้วก็มีขายอยู่นะคะ
นะครับ ยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแถว2แถว2 ก็
ใช่ค่ะ ไปค่ะ
เป็นเบาะหนังดำเหมือนเดิม นี่ ก็จะเป็นเบาะหนังดำนะก็จริงๆแล้วอ่ะก็คือจะดูข้างบนก็คือจะเป็นออกแนวเป็นสีเบจก็คือจะตัดกันจะได้อีกอารมณ์หนึ่งในส่วนของภายในนะฮะ แต่การใช้งานในส่วนของเบาะก็ยังใช้งานเหมือนเดิมพับเบาะอะไรพวกนี้ได้เหมือนเดิม7ที่นั่งมีเบลต์7ที่แล้วก็ถุงลมอันนี้6ถุงเหมือนเดิม
ค่ะระบบภายในอย่างอื่นก็คือเหมือนเดิมนะคะเหมือนในตัว
นะครับ เหมือนเดิม
Ultimate แต่ว่าจะปรับเปลี่ยนในส่วนของรูปลักษณ์แล้วก็
แต่สวยนะ ใช่
สีก็จะเน้นไปทางสีดำนะคะดำล้วนเลยใครที่แบบว่าชอบความ
สี ดำ
dark นะคะ
ชุดแต่งดำ
ก็แนะนำมากเลยเพราะตัวนี้มันจะเป็นรุ่น Unlimited
ใช่อันนี้แฟนทอมนะ
ใช่ค่ะ
ชื่อก็เท่แล้วอะ ชื่อก็ดูแบบว่าแบบดูดุๆหน่อย
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะให้แอดมินนะคะหรือว่าตากล้องของเรานะคะพาชมรอบคันว่าสีเทาแลมโบมันจะสวยขนาดไหนนะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นแบบว่าชอบสีเทาแลมโบอยู่แล้วนะคะในตัวของกระบะอยากได้ตัวแม่เพิ่มต้องจัดเป็นตัวรุ่นนี้นะคะ
นะฮะ
Isuzu All New MU-X Phantom Collection
Phantom Collection นะครับผม มาสัมผัสตัวจริงได้เลยที่โชว์รูมเรานะครับ
ใช่ค่ะโชว์รูมของเรา
ออโต้นนท์
Isuzu Auto Center นนทบุรีนะคะ
นะครับ พรุ่งนี้รถอยู่ทั้งวันเลย
ใช่
ใครสนใจนะยิ่งมองอยู่สีเทาแลมโบด้วย
โทรมานัดหรือว่าจะทักเพจมาก่อนนะคะเข้า
นะครับ มาลองสัมผัสตัวจริงลองนั่งได้เลยครับผมก็มาดูตัวจริงก่อนนะฮะ
ลองขับได้ป่ะพี่เต๋า
แล้วก็ดูแคมเปญของเราตอนนี้จริงๆอ่ะแคมเปญของเราก็ยังเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เดือนวาเลนไทน์ด้วย
เป็นเดือนแห่งความรักนะคะใครที่กำลังมีความรักหรือว่าจะซื้อรถเซอร์ไพรส์แฟนนะคะ
แห่งความรักนะครับผมก็รถครอบครัว
มาจัดได้เลยค่ะ
คือพาครอบครัวไปเที่ยวอะไรอย่างนี้นะฮะก็จริงๆอ่ะช่วงเนี้ย
ใช่ค่ะ
PM 2.5 ก็ถือว่าแรงแล้วก็รถของเราเนี่ย
ใช่ค่ะ
MU-X ครอบครัว มีส่วนในเรื่องของการดูแลสุขภาพในเรื่องของ PM 2.5 ด้วยนะครับมีตัวกรองนะกรอง
ค่ะ
PM 2.5 อันนี้ก็ถือว่า
ก็คือของอีซูใช่
ก็คือสวยด้วยแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยครอบครัว
ปลอดภัยด้วยดูแลสุขภาพเราด้วยนะคะอันนี้จำเป็นมากๆเลยนะคะ
ใช่ฮะ พาครอบครัวไปเที่ยวก็สูดอากาศที่ค่อนข้างจะบริสุทธิ์นะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็คือจริงๆอ่ะมีทั้ง Mu X แล้วก็รุ่น กระบะปกติเราก็มีทุกรุ่น
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็น 7ที่นั่งหรือว่าจะเป็นกระบะในส่วนของ Isuzu ก็จะมีตัวกรองในส่วนฝุ่น
ใช่
PM 2.5 นะคะ
ฝุ่นใช่เพราะช่วงนี้ก็คือต้องดูแลสุขภาพกันนิดนึง
ใช่ค่ะ
นะครับคือนั่งอยู่ในรถนี่สบายใจได้ นะฮะปลอดภัยนะครับ
ปลอดภัยแน่นอน
ก็คนในครอบครัวก็ปลอดภัยไปด้วยนะครับใครจะเข้ามาดูรุ่นนี้วันนี้ก็เข้ามาดูได้เลยถึงพรุ่งนี้
ใช่ค่ะวันนี้พรุ่งนี้นะคะสามารถเข้ามาดูรถได้ที่โชว์รูมรถจริงนะคะก็คือมีให้ชมแบบนี้เลยสีเทาแลมโบแบบนี้เลยนะคะ
ครับ ใช่ แล้วก็มาดูรายละเอียดกันก่อนก็ได้นะครับมีโปรค่อนข้างจะเยอะ
ใช่ค่ะหรือว่าจะมาดูแคมเปญเดือนแห่งความรักก็ได้เหมือนกันเราก็มีจัดให้เหมือนกันนะคะหรือว่าใครที่แบบไม่สะดวกเข้ามาที่โชว์รูมก็สามารถทักมาได้ที่เพจ
ได้
ISUZU Muangnon หรือว่าจะอยากดูแบบว่าเต็มๆเลยเดี๋ยวเราจะลงในช่อง
ได้แล้ว เดี๋ยว
YouTube หรือ TikTok
เราส่งรูปให้ดูก่อน
ใช่ค่ะ
ได้นะฮะ ก็
แต่ถ้าแนะนำให้เน้นมาสัมผัสตัวจริงมากกว่านะคะ
ใช่ใช่จะได้แบบว่าแบบเห็นว่ามันสวยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ค่ะ พรุ่งนี้นะคะเราก็จะมีฝ่ายขายนะคะเปิดทำการปกติวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์หรือว่าทุกๆวันนะคะตั้งแต่ 8:30 นจนถึง 5:30 นกันเลยทีเดียว
ใช่ไม่มีวันหยุดเนาะจองออนไลน์ก็ได้นะฮะจองออนไลน์ไม่มีวันหยุด
ใช่ค่ะ จองออนไลน์ก็ได้ 24 ชั่วโมง
ใช่ง่ายสะดวกครับรอทำไฟแนนซ์ที่บ้านได้เลยนะครับ ก็วันนี้ เพียงเท่านี้สำหรับ New X Phantom Collection นะครับผมก็สนใจก็ติดต่อมาได้เลย
ใช่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะลงเป็นวิดีโอแนะนำให้ดูหน้าเพจนะคะว่ารอบคันหรือว่าภายในหรือว่าแต่ละจุดมันแตกต่างกันยังไงหรือว่ามีอะไรบ้างนะคะ
เดี๋ยว ใช่จุดที่แบบว่าเขามีการทำ ในเรื่องของ option ใหม่ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคอนเซปต์ของเขาเนี่ยคือมันมาใน
ใช่ค่ะ
Phantom
ใช่ค่ะ
นะฮะก็
เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอตัวไป ปล่อยรถกันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
โอเค ครับสวัสดีครับ